คนก็คือน้องที่กำลังจะเปิดหน้านะคะทุกคน ตอนนี้ ดูดิ โอ้ยสงสาร แล้วเราก็อยู่ที่สวนนะคะ นี่ อันนี้คือต้นข้าวโพด นี่จะเป็นผักเขาปลูกกับดินอย่างนี้เลยนะ นี่หอม กล้องสวยมาก เห็นน้องกับแม่แล้วนะ นี่ น้องเราก็กำลังเก็บผักอยู่นะคะ
พี่ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่
เห็นหน้ายังเนี่ย
ไม่รู้
ทัวร์ลงทุกคนทัวร์ลงอย่า อย่ามอง
นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้ำกันน้อง
ไป อย่าถ่ายเห็นหน้าเรานะทุกคน
เดินไปก่อนเลย
ใครอยากเห็นหน้าเรา คอมเมนต์มานะ ไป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 
ไปใส่รองเท้าก่อน เดี๋ยวเดินตามหลัง นี่
รองเท้าหาย
และนี่ก็คือสวนผักที่แสนสวย อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าหันหน้ามานะ หันหน้ามาปุ๊บคือเห็นแต่ อย่าวิ่งสิ นั่นนะ นี่ก็คือน้องของเรา ข้างบนเขาก็ก่อสร้างนะ และนี่คือน้ำที่เย็นๆ นะฮะ และนี่ก็คือแบบต้นไม้ พวกแบบ เนี่ยเป็นอย่างนี้ มันก็จะเป็นน้ำอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ และน้ำก็จะใสประมาณนี้เลยทุกคนเห็นไหม อู้ น้ำเย็นมาก
เออ ลงมากับเรา อ่ะ เดี๋ยวหยิบกล้องเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวพี่เข้าไป
อ่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู
ถ่ายพี่นะ
เนี่ย ถ่ายหลัง เดี๋ยวจะถ่ายมุมหลัง อ้าย <laughs> ทุกคนน่ะ ทุกคนเห็นหน้าพี่เราแล้ว อย่าลงไปลึกมาก มันน่ากลัวพี่ ดูน้ำเย็นด้วยนะ มาเร็ว โอ้ น้ำเย็นมากทุกคน ว้า กางเกงฉัน
เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์เข้าไปถ่ายในตรงลึกๆ หน่อย นี่ก็คือน้ำที่แบบ โอ้ย นี่น้ำใส ในกล้องอาจจะไม่ใสอะ แต่ที่จริงคือใสมาก นี่